เฮ้อลืมอัดคลิป ปลาท่านไม่แอวอำเภอพานครับมะขามครับพี่น้องจ๋าสิบบาทถูกขนาดครับซื้อไปห้าถุงครับพี่น้องจ๋าถุงก็สิบบาทอำเภอพานครับอ่า บ้านอย่างก็อันนี้บ้านอย่างก็แม่บ้านอย่างก็ กาดบ้านเนี่ยกาดที่ไหนอะ
บ้านโป่งทวี
บ้านปงเหรอ
โป่งทวี
ปงทวีอ๋อครับผมนี่พี่น้องจ๋าม่วนขนาดเลยอืม ม่วนอืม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 พอแล้ว อืมมะขามก็เหมาะถูกเหียก็ กุ้งก็สดๆครับอืมโอ้บะฟักเนี่ยอืม
สดใหม่ๆ
แม่นอืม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 เหมาะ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  อืมเด้อ ไงอืมถุงสิบบาทครับพี่น้องจ๋าเหมาไปห้าถุงครับพี่น้องช่วยป้านี่แหมถุงแพงหน่อยแต่หวาน แตกต่างกันเหมาะ ตามท่านเนอะแม่กาก็งามนี่ไข่มะส้มครับพี่น้องจ๋านี่มีมดแต้นะ อืม เหมาะอืมถ่ายไปเลยนะแม่อืมตามฮะ เนี่ยโอ้แม่กางามครับไม่ใช่อย่างนั้นถุงละสิบบาทครับพี่น้องจ๋า <laughs> ฮะนี่อย่างเนี้ย ไม้อย่างเนี้ย ไม้อย่างพี่ อ๋อไม้เกี้ยเอาไว้ใส่ไฟครับใส่ฟืนใส่ไฟก่อไฟม่วนอ๋อมีไม้เกี้ยขายนี่ไม่ใช่ธรรมดาเนอะเลิศแต่แต่ตามหันครับพี่น้องนี่ก็ม่วนม่วนม่วนเนอะตามหันเลยยาวไปยาวไป พาท่านแอลอำเภอพาน จังหวัดเจียงไฮ้ครับพี่น้องจ๋าม่วนม่วนวันนี้มา งานศพแม่พิงค์ครับพี่น้องจ๋าเพิ่นเสียแล้วก็เลยมาร่วมไว้อะไรกับคุณแม่พิงค์ด้วยอ่ะตามหันครับ ยาวไปยาวไป นี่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 แม่กาไม่นี่นี่แม่กาไม่ นี่ถ่ายถ่ายหมดถ่ายหมดนี่จืดจืดนี่ <laughs> นี่ ตามนั้นบ๊ายบาย ลืมปิดท้ายให้หน่อย <laughs> มีปลาด้วยครับพี่น้องจ๋าจากแม่น้ำกกครับพี่น้องจ๋าอ่านี่สดสดครับพี่น้องจ๋าจากตรงนี้เลยนี่นี่นี่โอ้สดโสเลยสดโสเลยนี่นี่อันนี้อย่างก็แกงแคเนาะ ง้อแกงแคใส่ต้องยะอย่างพ่องไหนต้องย่างใดต้มน้ำเนาะใส่เอานี่ไปใส่เลยเนาะ ปลาย่างเหีย โอ้โหเหมาะขนาดขนาดแต่ มันต้องมีพริกแกงด้วยเนาะใส่น้อ เปิงละแม่น้องจากของลำของพี่น้องชาวเหนือ ตามนั้น